สวัสดีทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ deck EVO Abyss นะครับ ซึ่งเป็น deck ที่เรียกว่า archetype ใหม่ของซอง Skybound Dragon ซองที่ สี่ นี้เลยนะครับ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติมเกม Shadowverse Beyond เนี่ยสามารถไปเติมกันได้เลยนะครับ ที่ร้าน YADA Game Center เติมผ่านไซเกม ไอ ดี ราคาประหยัดปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถทักไปที่เพจ YADA Game Center หรือว่าจะเป็นใน ไลน์ แอด YADA Game Center ได้เลย ถ้ามีโอกาสได้ไปใช้บริการเนี่ยก็ฝากบอกกันมาจากช่องผมด้วยนะครับ มาครับที่ตัวของ decklist นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่า deck เนี้ยผมลองตั้งแต่วันแรกอะนะ ตั้งแต่วันแรกที่ซองเข้าแล้วนะครับ แต่ว่าวันแรกเนี่ย list ยังไม่นิ่ง แล้วก็ยังมีการปรับจูนอยู่แบบมีปรับใบนั้นเล่นแบบนั้นเล่นแบบนี้ใส่ใส่ late game ไม่ใส่ต้นเกมเพิ่มอะไรเงี้ย แต่ว่าณปัจจุบันที่ผมอัดคลิป list นี้นะครับ ผมลองมาค่อนข้างหลายเกมแล้วลองมาเป็น ยี่สิบ เกมแล้วก็ win rate ค่อนข้างดีมากๆนะครับ เรียกว่าแบบกดไป ยี่สิบ เกมก็คือชนะไปน่าจะประมาณแบบ สิบห้า สิบสี่ สิบห้า เกมได้เลยนะครับ เรียกว่า deck มันค่อนข้างเก่ง และก็สู้กับ deck ในใน meta ปัจจุบันได้ดีมากๆนะครับ คือตอนแรกๆเนี่ยต้องบอกว่าตอนวันสองวันแรกเนี่ยดูเหมือน deck meme อะดูเหมือนแบบ deck มันเล่นยากจังว่ามันดูเงื่อนไขเยอะจังว่า แต่ว่าโอเคพอ list มันนิ่งแล้ว แล้วก็พอ meta มันเริ่ม มันเริ่มมีภาพมีทรงแล้วเนี่ยก็กลายเป็น deck ที่ดีเฉยเลยนะครับมาดูกันที่ mechanic ของ deck ก่อนละกัน เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็น deck ใหม่เนาะ หลายคนอาจจะแบบยังไม่รู้ว่า mechanic มันเป็นยังไงนะครับ ก็ mechanic ของ deck นี้ก็คือ core หลักของ deck นี้เลยคือเบเรียลนะครับเบเรียลเนี่ยเป็นตัวละครเอ่อเป็นการ์ดที่เจ็ด mana เจ็ด หก นะครับ พอลงมา fanfare ทำสิบ damage ใส่ all other follower รวมถึงบอร์ดเราด้วยนะครับ ก็คือบอร์ดอีกฝั่งกับบอร์ดเราเนี่ยโดน สิบ damage all เลย แล้วก็ตัวของเบเรียลเนี่ยจะมี Super Skybound Art นะครับ ถ้า Super Skybound Art ก็คือเก็บ Skybound ได้ สิบห้า ครั้งนั่นแหละนะครับ มันจะติด case นะครับ ซึ่ง case ของเบเรียลเนี่ยจะ count down สี่ แล้วก็ last word ก็คือ deal ยี่สิบ to the enemy leader ก็คือทำ ยี่สิบ damage ใส่หน้าอีกฝั่งเลย ถ้าเคสหมดนะครับ แล้วก็ตอน Super Evo เนี่ย ตัวของเบเรียลเนี่ยมันจะลด count down ของ case ลง หนึ่ง ก็คือเร็วขึ้น turn หนึ่งตอน Super นะครับ ก็ core หลักก็อย่างนี้เลยก็คือแบบเอาเบเรียลมาเก็บ Super Skybound Art แล้วก็ลงมาแปะ case ซุปโบเบเรียลลด turn แล้วก็ยื้อต่อไปเรื่อยๆจนเคสมันแตกแล้วก็ทำ ยี่สิบ damage อันนี้คือ core หลักของ deck นะครับ ทีเนี้ย core หลักของ deck เนี่ยมันดูค่อนข้างทำยากแล้วก็มันต้อง late game นะครับ เพราะงั้นสิ่งที่สำคัญมากๆใน deck นี้ก็คือเรื่องของต้นเกมนะครับต้นเกมเนี่ยเราจะมีใบ heal ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ มีใบ heal มีใบ trade board ต้นเกมที่เยอะมากๆ แล้วเราก็จะมาเล่นคู่กับพวกการ์ดที่ EVO ฟรีต่างๆนะครับ อย่างใบนี้ ใบเนี้ยถ้าเล่นสี่ mana จะได้ EVO ฟรีก็คือถ้าเบเรียลอยู่เบเรียลอยู่บนมือเล่นตัวนี้เบเรียลก็คือเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ รวมถึงน้องมังกรนี่ด้วยนะครับ ก็ EVO ฟรีเหมือนกันตอนที่เราปลดล็อก Super EVO แล้วก็เราจะมีการใส่ตัวนี้มาเพื่อเก็บค้างคาว เก็บค้างคาวขึ้นมือ เล่นใบนี้เก็บ Ghost ขึ้นมือ แล้วเราก็มารอเล่นแบบค้างคาวกับ Ghost เล่นคู่กับเนฮานเพื่อ EVO ได้นะครับ เนฮานเนี่ยจะ EVO ฟรี จะ EVO เอ่อมันจะทำให้มอนของเราอ่ะตัวอื่นที่ยังไม่ได้โวเนี่ย มันจะโวให้เรานะครับ แล้วก็ตัวของเนฮานมีดูดเลือดด้วย อ้อการ EVO เนี่ยมันมัน EVO ตัวเองด้วยนะครับ เพราะงั้นเนฮานเนี่ยคือลงมาแล้ว auto เลยเป็น สี่ หก นะครับ มันจะ EVO ตัวเองด้วย แล้วก็มีเล่นคู่กับอ่ะ drop สองใบนี้ก็ได้อ่ะเล่นใบนี้แล้วก็เล่นคู่กับเนฮานก็ได้แปด mana ก็ได้ค้างคาวมาสองตัว ตัวสาม damage ก็คือ heal หก heal หกบวกกับเนฮานอีกก็คือหกบวกสี่ก็คือ heal สิบได้เลย combo นี้นะครับ เป็น combo เอาตัวรอดที่ดีมากๆ เวลาคุณเจอ deck บุกนะ เล่น drop สองเล่นเนฮานเนี่ยแปด mana heal สิบนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะมีอ่ะใบนี้ ใบนี้เป็นใบที่เอาไว้ใช้ในการจั่วเบเรียลนะครับ เพราะว่าใบนี้มันคือ enhance แปดเนาะ ก็คือถ้าคุณเล่นแบบแปด mana เนี่ย มันจะจั่ว follower cost เจ็ดขึ้นไป แล้วก็ recover mana เราเจ็ดหน่วยนะครับ ก็คือเล่นตอน turn แปด มันจะเหลือ mana เจ็ด แล้วก็สามารถเล่นเบเรียลต่อได้นะครับ หรือว่าจะจั่วเป็น ฟี ดี เอล ก็ได้ อันนี้ก็คือสุ่มนะ สุ่มว่าจะจั่วตัวไหน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ ฟี ดี เอล อ่ะพูดถึง ฟี ดี เอล บ้าง ฟี ดี เอล เนี่ยเป็นการ์ดที่เก่งมากๆนะครับ เพราะว่ามันอ่ะมันต้องมันกินมันกิน Necromancy หกนะครับ แล้วก็ชุบ drop สองและชุบ drop หนึ่งเอ่อการชุบ drop ตรงเนี้ยมันคือการที่ถ้าเกิดเราถ้านะ ถ้ามีมอน drop สองตาย มันจะชุบมันชุบมอน drop สอง แต่ถ้าเกิดเราไม่มีมอน drop สองตาย เช่นในเกมนั้นเรามีแค่ค้างคาวไปตาย มันจะชุบเป็นค้างคาวสองตัว แล้วก็ EVO ให้ค้างคาวสองตัวนั้นนะครับ เท่ากับว่าถ้าเป็นค้างคาวเนี่ย ถ้าเรามีแค่ค้างคาวที่ไปตาย drop สองไม่มีตายเลยในเกมนั้น เราจะชุบค้างคาวสองตัวมาก็คือ heal อีกหก แล้วพอจบ turn เนี่ย ฟี ดี เอล เนี่ยจะลบมอนอีกฝั่งลบสองลบสองนะครับ อันนี้คือการลบเลือดโดยตรงเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นการทำ damage เพราะงั้นสามารถผ่าน barrier เลือดสองได้นะครับ ก็เป็นอีกการ์ดหนึ่งที่เก่งมากๆ แล้วก็ช่วยในการ EVO ด้วย เพราะว่าการ์ดใบนี้ใบเดียวก็คือสอง EVO นะสอง EVO ให้กับเบเรียลเนฮานเล่นคู่กับ combo ก็สอง EVO เอ้ยสาม EVO เลยนะสำหรับเนฮานนะครับ ก็มันจะเน้นประมาณนี้แหละก็คือเน้นการ EVO ฟรีนะครับเรามีแกนจีต้าด้วยแกนจีต้าเนี่ยถ้าคุณเก็บ Skybound Art ครบสิบมันก็ได้ EVO ฟรีเหมือนกัน เราจะเน้นว่าถือเบเรียลบนมือแล้วก็เล่นพวกการ์ด EVO ฟรีต่างๆ ไปเรื่อยๆ เพื่อเก็บ เก็บเกรดให้กับเบเรียลนะครับ พอเบเรียลเกรดครบก็ลงเบเรียลไปแล้วก็ซุปโวสักทีหนึ่งก็ได้เพื่อลด turn แล้วเราก็ยื้อต่อ หรือว่าเราแบบเบเรียลตัวแรกลงไปซุปโวแปะเคสเรียบร้อย เล่นไลเลียต่อ เล่นต่อปุ๊บโจเบเรียลมาแล้วก็ลงเบเรียลอีกตัวหนึ่งแล้วแล้วเราก็ซุปโวอีกทีหนึ่ง ก็จะลดไปสอง turn เท่ากับว่าจากสี่ turn เหลือสอง turn เท่านั้นในการปิดเกมนะครับ ก็ deck ก็จะประมาณนี้นะ เน้นยื้อนะครับ เน้นยื้อ heal ยื้อไปเรื่อยๆ trade board heal ยื้อ เพราะว่าบอร์ดมัน trade ได้ค่อนข้างเก่งนะครับ มีมี heal ที่เยอะ trade board ได้ดี แล้วก็ปิดเกมที่ชัวร์นะครับ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณเจอกับพวก deck ที่เขาแบบมี barrier หน้า หรือแบบมีกัน damage อย่างมังกร หรือเฮเว่นที่เขาแปะ barrier ใส่หน้าได้เนี่ย เราเก็บเบเรียของเราเนี่ยเออเก็บเบเรียตัวที่สองเอาไว้ evo ตอนที่เคสเรามันเหลือหนึ่งนะ แบบพอเข้า turn มาปุ๊บเคสเราเหลือหนึ่งอ่ะ เราค่อยเล่นนะครับ เราอาจจะแบบลงใบอื่นไปเพื่อเคลียร์ barrier เขาก่อนแล้วค่อยเล่นเบเรียลนะครับ อย่าไปโวอย่าอย่าไปโวตอนเหลือสองนะ แบบเคสเหลือสองโวให้เหลือหนึ่ง เพราะว่าเขาเขาจะสามารถแปะ barrier หนีเราได้นะครับ เพราะงั้นก็ระวังจุดนี้ดีๆด้วย <coughs> แล้วก็ตัวของไลเลียเนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับ ตัวของไลเลียถ้าเป็นไปได้อย่าเอามันลงไปตายต้นเกมนะครับ มันไม่เกิดประโยชน์เลย ผมลองแล้ว โอเคแหละ มันอาจจะช่วย trade เศษบอร์ดให้คุณต้นเกมได้ลดได้สักหนึ่ง damage สอง damage แต่ว่าช่วงกลางเกมมันทำให้คุณเหนื่อยมากๆ เพราะว่าแทนที่คุณจะเอาฟีดีเอล มาชุบค้างคาวหรือชุบตัวนี้ กลายเป็นว่าออกมาเป็นไลเลียตัวหนึ่งคุณเหงามาก เพราะตัวนี้ชุบมามันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะงั้นก็ต้องระวังตรงเรื่องนี้ดีๆ รวมถึงคารอนด้วยนะ คารอนชุบตัวนี้มาก็ค่อนข้างเหงา มันยังโอเคนิดหน่อยตรงที่เป็น ward barrier แหละ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยดีอยู่ดี เราอยากเอาคารอนชุบมาเพื่อเอา heal หรือว่ามาตั้งบอร์ดมามาช่วย trade board มากกว่านะครับ ส่วนเรื่องการ mulligan ก็พยายามหาพวก curve ต้นนะครับ อย่างไอ้ drop หนึ่งลิลิตตรงนี้เก็บได้กาซี่เก็บได้นะครับวิงเซอร์แวนเก็บได้อัลเมดาเก็บได้ แล้วก็ถ้าเกิดในเกมไหนก็ตามที่คุณมี drop สองเช่นแบบมีตัวนี้หรือว่ามีใบนี้สามารถเก็บใบนี้คู่กันได้นะครับ เราจะมาโวช่วงประมาณ turn ห้า เพราะว่าถ้าเล่นใบนี้ก็คือเราก็จะเก็บ Ghost ไว้แล้วจะมาโว Ghost แล้วก็ลงตัวนี้เพื่อปั๊ม EVO นะครับ แล้วก็แกนจีต้าก็ควรต้องเก็บเหมือนกัน เพราะว่าแกนจีต้าเนี่ยมันเป็นใบที่เก่งมาก มันช่วยเราจั่วใน turn สี่ได้เพื่อหาเบเรียล เพราะว่าเราจะเริ่มโวเนี่ยก็คือประมาณ turn สี่ turn ห้านั่นแหละนะครับ เพราะงั้นแกนจีต้าจะเป็นการที่ช่วยเราหาเบเรียลช่วงต้นเกมได้จากการจั่วสอง หรือว่าจะเอามายิงเคลียร์มอนในช่วงต้นเกมก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เบเรียลเนี่ยเก็บทุก matchup ถ้าขึ้นมือนะครับ ถ้าเกิดเบเรียลขึ้นมือเปิดเก็บได้เลยทุก matchup เลยนะครับ เจอ matchup ไหนก็เก็บได้ แต่เก็บแค่ใบเดียวนะ เราไม่จำเป็นต้องเก็บเบเรียลถึงสองใบนะครับ ถ้ามันขึ้นมือมาใบเดียวพอนะ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง deck เนี้ย ถ้าเกิดเบเรียลไม่ขึ้น เราสามารถเล่นเป็น deck แบบ midrange ตั้งบอร์ดได้นะครับ เพราะว่าเราอ่ะมี Ghost จากใบนี้นะครับ ซึ่ง Ghost เนี่ยก็สามารถตีหน้าได้ เราสามารถแบบ trade trade หน้าเอา trade trade board ไปแล้วก็แอบตีหน้าไปเรื่อยๆได้ แล้วก็เก็บ Ghost ไว้ลง Ghost Ghost บวกเนฮานตีหน้าได้ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีซาดาฟอนที่ช่วยทำ damage อีกทีหนึ่งนะครับซาดาฟอนเนี่ยมันจะทำสิบ damage ได้เลย ถ้าเกิดอีกฝั่งบอร์ดโล่งนะ ตอนที่ซาดาฟอน Super Skybound Art ติดเนี่ยก็คือยิง ห้า ครั้ง สอง damage เราสามารถยิงหน้าสิบได้เลย เพราะงั้น deck นี้ก็สามารถเล่นแบบทรงกึ่งๆจะ mid-range ได้ ถ้าเกิดมันจำเป็น แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็เล่นกันแหละ ถ้าเกิดเบเรียลขึ้นมือปกติก็เล่นกันไปนะครับ ถ้าเบเรียลไม่ขึ้นก็แบบมาเล่นโกดโอลิเวียซุปโบโกดลงโกดโกดแล้วก็ลงเนฮานมาโวตี ลงฟีดีเอลตั้งบอร์ดต่ออะไรประมาณนั้นนะครับ มันจะเป็นทรงประมาณนั้น ก็เรียกว่าเป็น deck ที่ผมมองว่า list นี้น่าจะค่อนข้างเสถียรมากๆระดับหนึ่งแล้ว อาจจะมีการปรับเปลี่ยนอีกเล็กน้อยแหละนะครับ ตาม meta ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ list ของ EVO Abyss นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชม gameplay กันต่อนะครับ เกมนี้เจอกับมังกรนะครับ ก็ curve ต้นผมจะเก็บแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมเริ่มหลังนะ
それをしましょう。
ผมเริ่มหลังเนี่ยผมจะอยากเก็บคารอนเวลาเจอกับมังกร เพราะว่าคารอนเนี่ยมันเป็นบอร์ดสองตัวมันช่วยกันฟอร์เต้ได้นะครับ ก็ turn นี้ก็ผ่านไป เขาลงเป็นมังกรมา มังกรไหมมันคือมังกรไหมไม่ใช่ มันคือมันคือปลานะครับ เราก็ลงมอนไป trade เลยนะครับ เจอมังกรเนี่ย มังกรตอนนี้มันคือ Storm Dragon กันหมดนะครับ เพราะงั้นก็เราไม่อยากโดน damage เข้าหน้า เพราะว่าจังหวะฟอร์เต้เนี่ยเราก็ต้องรอแก้เหมือนกัน
忘れられない夜にしちゃう？
เนี่ยผมไม่อยากโดน damage เข้าหน้าเลยนะ ผมผมเคลียร์ไปเลยนะครับ แล้วก็ลงแบทไปเลยเพื่อไปรอ trade เขา turn นี้เขามีโอเชียนอีกตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้น turn นี้ผมต้องคารอนไปเลยนะครับ เพราะว่าบอร์ดเขาค่อนข้างเยอะแล้ว ไปลงแกนแกนจีต้าจั่วแล้วแบบเขตตัวหนึ่งนี่คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราตั้งบอร์ดสวนเลยอ๋ออย่างหนึ่งที่ผมเลือกที่จะตั้งบอร์ดสวนก็คือผมไม่มีเบเรียลนะครับบนมือ อ่ะเขาลงมาเป็นกามิว แล้วก็ trade เรา แล้วก็โวกามิวมา trade ต่อ
私ましょう。
อ่ะ turn นี้ผมแกนกีต้าไปจั่วครับ เพื่อหาเบเรียลนะ
空の果てまで
ยังไม่มา
忘れられない夜にしちゃう。
ก็ต้องโว trade ไปก่อนนะครับ เนี่ยคือถ้าถ้าดูดีๆ คือจังหวะเนี้ยอาจจะดูแย่แล้วหรือเปล่า เราเสียไปตั้งสองโว เสียใบโวฟรีไปแล้วด้วย แถมเบเรียลยังไม่ขึ้นนะครับ
私の
แต่ว่า deck มันแบบ deck มัน deck มันค่อนข้าง flexible พอที่จะเล่นเล่นได้ต่อนะอ่ะเบเรียลมาพอดีเลย
よろしくな。
ก็ลงมังกรไปแล้วก็โวตัวเองนะครับ แล้วก็ไป trade
試練は続くのね。
แล้วผมก็ลงค้างคาวไปต่อเลย เพราะว่าผมถือ drop เจ็ดอยู่นะครับ พอค้างคาวตรงนี้ตายได้ไม่เป็นไร ถ้าเขาเคลียร์ไม่หมดเราก็ได้มี damage เข้าหน้าด้วย ได้ได้ heal เพิ่มนะครับนะครับก็ลงมอนมา trade เรา อย่างนี้ผมก็เล่น drop drop สองเลยแล้วก็เนฮานนี่
なしに成果を求める。
แล้วก็โว แล้วก็ trade ไปนะครับ
助けてくれ。
เนี่ยคือ deck มัน heal เยอะมากนะ deck มันน่าจะเป็น deck ที่ heal แบบเยอะเป็นอันดับต้นๆใน meta ตอนนี้แหละนะครับ
這いうずくまるのよ、世界と共に。
เขากามิวอีกตัวหนึ่ง
まっすぐに。
เพื่อจะมาตีหน้าเรา
熱いでしょ、お前の。
แต่ว่าเราก็ยังมี heal ต่ออีกนะ เรามี ฟีดีเอล heal ต่อได้อีกนะครับ
天使長の力を味わうといい。
อ่าแล้วก็ซาดาฟอนครบแล้วโอหกครั้ง ตอนนี้เบเรียลเราเนี่ยขออีกสามทีนะครับ ก็สองทีบวกกับ turn หน้าก็คือเล่นเบเรียลได้แล้ว อันนี้ผมชุบไม่โดนตัว heal นะ
ものよ。海と楽園に紛るの。
เขาเล่นมาเป็นเนปจูน
脅威は排除。
อ่า turn นี้เราก็เบเรียลได้เลยนะครับ เป็นมันจะเป็นสิบห้าพอดี ลงไปแล้วก็ซุปโปหนึ่งที คือต้องบอกว่าถ้าถ้าเป็นไปได้นะ วงเล็บนะครับว่าถ้าเป็นไปได้ พยายามเก็บสองซุปโปเนี่ยให้กับเบเรียลนะ แต่ถ้าแบบมันกดโดนกดดันหนักจริงๆก็ลงไปได้เลยนะครับ
俺は守る。
อย่างเงี้ยผมเจอกับมังกรเนาะ เพราะงั้นเนี่ย เอ่อ ตรงเนี้ยเคสผมอะเหลือสองนะครับ แต่ว่าผมเจอกับมังกรที่มังกรเขาอะเขามีการ์ดใหม่ที่เขาซื้อ turn ได้ ที่เขาจะทำให้เลือดตัวเองเหลือหนึ่งแล้วก็จะไม่โดน damage นะครับ เพราะงั้นผมจะไม่ลงเบเรียลไปโว turn นี้ เพราะว่าถ้าผมลงปุ๊บผมซุปโวผมเหลือหนึ่ง หนึ่งเคส แล้วพอเข้า turn เขาเขาลงเอาลงการ์ดใบนั้นมาสิบ mana เอ่อเลือดหนึ่งแล้วก็ไปโดน damage เท่ากับว่าพอเริ่ม turn ผมปุ๊บเบเรียลยิงติดนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยยังไม่ลงเบเรียล turn นี้นะ
願い、約束を。
<coughs> เรารอดู play เขาก่อนว่าเขาเล่นอะไรมา พออย่างเงี้ยเขาไม่ได้เล่นไอตัวไอตัวกัน damage เท่ากับว่า turn หน้าเราก็ชนะแล้ว
俺に、俺たちに力を。ナンセンスだ。
อ่า แบบนี้ก็เบเรียลแล้วก็โวชนะเลยนะครับ
ナンセンス。
ยิงไปชนะเลย
まあ、意外。
อ่าเกมต่อไปนะครับ เกมต่อไปอ่ะเจอดาบ ก็การเจอดาบเนี่ยเท่าที่ผมเล่นมานะ การเจอดาบเนี่ยเน้นที่ให้เก็บค้างคาวนะค้างคาวต้องมีนะครับ มีค้างคาวแล้วก็มีคารอนชุบ มีฟีดีเอลมาชุบต่อ ต้องบอกว่าเวลาเจอดาบเนี่ยเบเรียลไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแต่ก็ถ้ามีก็ดี
甘えたは残像が調べ。
ถ้ามีก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็เอาค้างคาวเนี่ยสู้มัน
怖いやつは下がってな。
เขาลงแลนทูเปอร์มา
ついてこい。
ผมก็ค้างคาวไปนะครับ <coughs>
私だってみんなの力に。
Turn นี้ทำอะไรไม่ได้ครับ ผมก็ drop สามไปเลยนะ เบเรียลไม่ขึ้นด้วยนะครับ drop สามไปตั้งบอร์ดเลยเขามีห้าสี่มาต่ออีก
やるじゃねえか。お任せ。
เอาแกนจีต้าไปยิงครับวัดดวง อันนี้ที่เราเจอเนี่ยมันจะเป็น อ่าเป็น loot เขามีการ์ด loot นะครับ แต่ว่าเป็น loot ที่น่าจะไปทาง aggro หน่อย
ざけなさい。
俺の進化は止まらねえ。
Turn นี้ผมก็เล่นไอ้มังกรตัวนี้ไปโวนะครับ แล้วก็ลง drop สาม เราสามารถลง drop สามเพื่อโวฟรีได้ แล้วก็ไปไล่ trade board เอานะครับ
やるじゃねえか。速さが足んねえか。
เขาเอาเบิร์ดมาต่อ เขาเริ่มบุกกันหนักแล้วนะ ตอนนี้ เขาเริ่มซัดเอาหนักละ
おいおい。
เหลือสิบแล้วนะครับ
至る
แต่ว่าผมยังมีคารอนอยู่
そこの底。おいらにそれせろ。
ชุบได้ครั้งคราวมานะครับ เนี่ยก็ฮิวหนีเรื่อยๆนะ เธอหน้ามี drop เจ็ดต่ออีก
壊滅を唱和せよ。
เขากิวดาเลีย
登場。状況開始。渡りましょう。闇を
ผมก็ drop เจ็ดไปนะครับ
の刻。おいらに任せろ。
ได้ข้างข้าวอีกหนึ่งตัว trade ไป แล้วก็ตัวนี้เผาสองนะครับ บาเรียก็ไม่สน
空の果てまで導いて。
เขามีโอดินมาตีหน้าเราต่ออีก อันนี้คือเขาบุกหนักมากนะ ผมก็จั่วดูหน่อยครับ ตอนนี้
お任せ、ルリア。
อ่าเบเรียลเรามาละ
忘れられない夜にしちゃう。あたいに任せろっての。
อันนี้ผมซุปโวเลยนะครับ เพราะว่าจังหวะเนี้ย อย่างเงี้ยผมโดนกดดัน
しいことも
ผมต้องจ่ายซุปโวเลย เพราะว่าผมจะตั้งบอร์ดสวนนะครับ เพื่อจะ trade board ด้วย เขาเอาวอลช์ลงมายิง แต่ว่าเบเรียลผมเนี่ยยังสิบทับสิบห้าอยู่เลยนะ
天使長の力を味わう。
จังหวะนี้ผมก็เลย เอาแกนจีต้าไปยิงเลยนะครับ
乗り越える。
ตอนนี้ก็สิบเอ็ดละ เขามีโอดินอีกตัวหนึ่ง
うん。
คือค้างคาวเราไม่ได้ด้วยนะ ตอนแรกผมกะผมจะค้างคาวมาเล่นคู่กับนีฮานนะครับ
代償なしに成果を求める。
ก็ฮิวไป
すまない。
คือแบบขอแค่รอดตอนเนี้ย แล้วเรารู้แล้วว่าเขาไม่ได้มีอัลเบิร์ตบนมือนะ
思ったよりは持ったか。
ベア、くよ。ああ、本気で行く。行くよ。ああ、
เขามีแบร์มา trade
あい
แล้วก็มีมุดไว้ตัวหนึ่ง
空の果てまで導いて。
願い、約束を俺は守る。
ยิงไม่โดนด้วยนะครับ
怖いやつは下がってな。ついてこい。
แต่ว่าเรารู้แล้วว่า damage เขามันไม่พออยู่แล้วนะครับ
ナンセンスだ。
โอเคผมเอาฮิวต่อเลยนะ
やるじゃないか。
แล้วก็เอาซาดาฟอนยิงปิดนะครับ เนี่ย คือบางครั้งเนี่ยไม่ต้องใช้เบเรียลก็ได้นะ เล่นแบบเป็นคุมบอร์ดไปเรื่อยๆ แล้วก็มีซาดาฟอนมายิงช่วยก็ได้นะครับ ก็เกมนี้เจอเฮเว่นนะ เราเริ่มก่อนนะครับ
やろうか。
ก็ผมเก็บแค่แกนจีต้าพอนะครับ เพราะว่าเราต้องการแบบ คือเราเริ่มก่อนเนี่ย turn สี่เราจะอยากจั่วนะ ก็มีค้างคาว มีฟีดีเอลก็ถือว่าค่อนข้างดีตอนนี้ มือมือเราสามารถเก่งแบบเรื่อยๆได้เลยนะครับ ช่วงกลางเกม อ่ะเบเรียลมา มือนี้คือมือที่แบบน่าจะดีมากๆของ deck นี้นะครับ เพราะว่าเราได้ส่งค้างคาวไปตายก่อน แล้วเราก็มีฟีดีเอลมาซุปเอ่อมาโวฟรีสองตัวติดนะครับ แล้วก็ turn นี้ซาทายผมไม่ลงนะ เพราะว่าไอซาทายตรงเนี้ยเราต้องการเก็บไว้โวฟรีนะครับ เพราะว่าบนมือเรามีเบเรียลแล้ว แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ใช่ deck ที่มันบุกใส่หน้าเรานะครับ เพราะงั้นเรารอได้เขาลงลิงก์ดอกมา เพราะงั้นแกนจีต้าผมก็ลงไปจั่วเลยนะ เราไม่ต้องมากลัว damage ตรงนี้ ถ้าเขาโวมาเอา damage มันก็เข้าหน้าเราแค่สอง damage นะครับ แต่ถ้าเขา trade ก็คือ damage ไม่เข้าหน้าเราแค่นั้นเลย turn นี้ผมก็เล่นลิลิตไปก่อนนะครับ เพื่อโวนะ โวไป trade แล้วก็เล่นไอตัวนี้นะครับซาทายเพื่อเอาไปโวฟรี อ่ะได้ได้โวสองอันเลย เนี่ยแล้ว turn หกละ turn หน้าเรามีตัวนี้ไว้รอ trade ได้นะครับ แล้วก็มีริปเปอร์ไว้เคลียร์ได้
ちょっと強くするね。
อ่ะเจอวิลเบิร์ด เขา trade มา ผมก็แค่ trade คืนนะ อันนี้ trade คืนหนึ่งที แล้วก็เล่นอัลเมด้าอ่ะมีค้างคาวก่อนด้วยอ่ะค้างคาวได้ ค้างคาวเนี่ยผมจะเอาไปเล่นกับริปเปอร์นะครับ เพราะว่าเราจะเคลียร์บอร์ดเขาให้หมดเลย เราไม่อยากให้แบบว่าโดนเอเธอร์ turn หน้าแล้วเอเธอร์จะได้มา buff สองสี่ด้วยนะ เพราะงั้นลดบอร์ดไปเลยนะครับ เพราะว่า turn หน้าเราเก่งอยู่แล้ว turn หน้าเรามีฟีดีเอล
ここにある。
<coughs>
神の存在。
เขาเอเธอร์มาตามนัดเลย อันนี้คือหกเจ็ดตามนัด
導き
อ่าชุบโวมา
とこしえ
เราฟีดีเอลแก้ได้นะครับ บอร์ดนี้
闇を滑る。
<coughs> มันแก้ไม่หมดแต่ว่าก็เรียกว่า damage ที่เข้าหน้าเราก็น้อยมากๆนะ อันนี้ผมก็โวไปเลยนะครับ
加減
โวไปเพื่อ trade กับเอเธอร์ให้เหลือเลือดสอง แล้วตรงนี้ trade ไปเลือดสอง นี่ก็ trade ไป เอา heal มานะครับ
しいものよ。
เหลือบอร์ดแค่นี้เอง แล้วก็ turn หน้าตัวนี้ต่องตรงนี้ตาย
暴走は夜に
เราจะมี Shadow หกพอดี แล้ว turn หน้าเราก็ Necromancy ต่อได้อีกนะ
なんとまばゆい。
เพราะว่าเบเรียลเราตอนนี้มันสิบสามนะครับ turn เข้า turn มาจะเป็นสิบสี่ ยังไม่สามารถเล่นได้ เพราะงั้นอ่ะเล่นอันนี้จั่วดูก่อน แล้วก็เล่นฟิดิเอล
頭蓋を見とらんかや。あたいに任せろっての。
ก็ trade ไปครับ ก็เหลือตัวนี้เหมือนเดิม แต่ว่ามันก็โดนลบอยู่ดี
困ったものです。
เหลือสอง turn หน้าเราเบเรียลได้ละ
恐れるなかれ。
เขามาเป็นโจรนะ เลือดแปดสองตัว แต่ว่าเบเรียลก็คือระเบิดทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ซูโบไปด้วย
忘れられない夜にしちゃう。忘れられない夜にしちゃう。
ตอนนี้ก็คือเรารอชนะละ เพราะว่า deck เขาน่าจะแก้เราไม่ได้แล้วนะครับ ยกเว้นว่าเขามีบาเรียนาแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาเป็น Ward Heaven อะเคสเขาไม่ได้เยอะพอให้มาใส่การ์ดบาเรียนาเหมือนเคส Heaven อยู่แล้วนะ
教えて。
แล้วก็ถึงแม้ว่าเขาใส่มาตอนนี้เขาก็มีเคสแค่หนึ่งนะครับ เขามากดเคสไม่ได้อยู่ดี เพราะงั้น turn turn หน้าเนี่ย turn เนี้ยผมก็เล่นเบเรียลไปเลยนะครับ
問題ないわ。
一緒に昇天しようぜ。
困ったものですね。
前儀は終わりだ。やばい。達する、達する。貴様は許さん。
ที่จริงจังหวะเมื่อกี้เราจะแบบเบเรียลระเบิดแล้วเราค่อย face ก็ได้นะ แต่ว่าสุดท้ายพลาดเท่าอยู่ดี เราไม่ได้ชนะจากการทำ damage เข้าหน้าแล้วนะครับ เพราะเพราะว่ายังไง turn หน้าเราชนะอยู่ดี จบเริ่ม turn มา
一緒に行こうぜ。
อ่ะจบ
今回は負けか。
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ deck EVO Abyss เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับกับ deck EVO Abyss เนาะ ก็ต้องบอกว่า deck มันเก่งนะ มันสู้กับดาบได้ สู้กับ Heaven ได้นะครับ สู้กับ rune ที่เป็น rune ดินได้ แต่ว่า deck เนี้ยจะเหนื่อยที่สุดก็คือเจอกับ rune ที่เป็น spell boost นะครับ ก็คือแบบเป็นคู่องค์ซาตานดีซีอ่ะ ถ้าเจอ deck นั้นอ่ะคือเหนื่อยเพราะว่า deck เรามันช้ากว่า แต่ deck เขาปิดได้ไวกว่านะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูผมค่อนข้างชอบ deck นี้นะ เอาตรงก็คือน่าจะชอบ deck นี้มากที่สุดแล้วในตอนนี้นะ ณ วันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ